อนุศักดิ์คงมาลัยนะครับสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็กลับมาท่านจิรวัฒน์อรัญญกานนท์พรรคก้าวไกลนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ กระผมอนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา
อรัญขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่าน อนุศักดิ์คงมาลัยนะครับสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็กลับมาท่านจิรวัฒน์อรัญญกานนท์พรรคก้าวไกลนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ กระผมอนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา คงต้องขออนุญาตใช้เวลาอันมีค่านะครับสำหรับวันนี้เป็นเวลาที่มีค่ามาก ในการอภิปรายอันเนื่องมาจากว่าเราอยู่ในกระบวนการของการจัดทำรัฐธรรมนูญตามครรลองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งเราต้องย้ำในเรื่องนี้ให้ดีและเราต้องยึดถือว่า เรายังอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ดังนั้น ในวาระของการประชุมร่วมกันของรัฐสภาวันนี้เนี่ยเป็นการประชุมสมัยวิสามัญนะครับพี่น้องประชาชนที่ฟังมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งสิบโมงมาตั้งแต่เช้า คงยังงงๆอยู่นะครับว่าตกลงมันจะไปกันยังไงจะไปกันทางไหน ต้องกราบเรียนนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเราอยู่ในเรื่องด่วนแล้วก็พิจารณามาตั้งแต่เช้าเรื่องเดียว เป็นเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราชเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ซึ่งเป็นการพิจารณาเพื่อลงมติในวาระสาม วันนี้นะครับผมขออนุญาตท่านประธาน มีแผ่นใสนิดนึงแผ่นแผ่นภาพนิดนึงนะครับถ้าสามารถจะนำเสนอทัน นั่นก็คือเอกสารที่ทางรัฐสภาได้แจกในวันนี้ก็คือหน้าปกที่ระบุว่าเป็นร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราช แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง เพื่อเสนอรัฐสภาเพื่อลงมติในวาระที่สาม ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำคัญมากนั่นก็คือ หลักการและเหตุผล ในหน้าแรกของเอกสารที่ผมจะต้องพิจารณาในวันนี้ ในฐานะส่วนหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา แล้วก็หลักการก็คือข้อสอง กำหนดการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งในเหตุผล ได้มีการบรรยายไว้ชัดเจน เห็นความสำคัญว่าบทบัญญัติหลายมาตราไม่สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยบริษัทบริบทของสังคม เรื่องของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนกระบวนการได้มาซึ่งองค์กรต่างๆในสถาบันทางการเมืองซึ่งจริงๆแล้ว ในภารกิจของการดำเนินการติดตามเสนอแนะและการเร่งรัดการปฏิรูปประเทศที่สมาชิกวุฒิสภาชุดนี้กำลังดำเนินการอยู่ก็กำลังเร่ง ติดตามดูแลในเรื่องนี้อย่างจริงจัง มีการตรวจสอบดุลอำนาจองค์กรและหน่วยงานต่างๆซึ่งทำอยู่นะครับแล้วเราก็เห็นว่าระบบที่เป็นอยู่นั้นเนี่ยยังคงจำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง แต่สิ่งที่สำคัญนะครับที่ระบุไว้ในตอนท้ายของเหตุผลนั่นก็คือว่า เพื่อให้บรรลุตามเจตนารมณ์ดังกล่าว สมควรที่จะแก้ไขบทบัญญัติมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพื่อให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นไปโดยเหมาะสม ไม่ยุ่งยากดังเช่นบทบัญญัติปัจจุบัน รวมทั้งสมควรที่จะได้มีบทบัญญัติ ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นทั้งฉบับ โดยให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญ เป็นองค์กรในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะได้เปิดโอกาสและสร้างพื้นที่ในการมีส่วนร่วมทางการเมืองจากทุกภาคส่วนเพื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับเจตจำนงทางการเมืองของประชาชนที่จะมีความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น และแก้ไขปัญหาดังกล่าวข้างต้นได้อย่างเป็นระบบ อันนี้คืออยู่ในหน้าหลักการและหน้าของเหตุผลซึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าจะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยการเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ซึ่งในหน้าที่สองของเอกสารก็มีการระบุว่า หมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับหนึ่ง ให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญทำหน้าที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามหมวดนี้ ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สองร้อย คนซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนและก็มีรายละเอียดยืดยาวลงไปในมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับหนึ่ง ทับสอง ทับสาม ทับสี่ ทับห้า ทับหก ทับเจ็ด ทับแปด ทับเก้า ทับสิบ ทับสิบเอ็ด จนกระทั่งไปถึงทับสิบห้า ซึ่งเราก็ได้มีการ ลงมติกันไปในวาระที่สองในช่วงที่ผ่านมาเมื่อเดือนก่อน แล้วเราก็ได้เห็นว่าในการลงมติดังกล่าวนั้นเราจะได้เห็นถึงความหลากหลายและความแตกต่างทางความคิดที่ยังไม่ลงตัวแต่ได้ใช้มติและเสียงข้างมากในการตัดสินไปเรียบร้อยซึ่งทำให้ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับเป็นฉบับแก้ไขเพิ่มเติมที่เตรียมนำมาเสนอในวันนี้ แต่ท่านประธานครับ กระผมได้รับโทรศัพท์มาจากพี่น้องประชาชน ที่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ถามว่าวันนี้จะแก้อะไร แก้แล้วชาวบ้านจะได้อะไรบ้าง นะครับในขณะที่เขาก็ติดตามผลของการ ใช้ ดุลพินิจในการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเป็นคำวินิจฉัยที่ชัดเจน และก็พูดถึงรายละเอียดอย่าง ยืดยาวเลยทีเดียวเป็นที่น่าสนใจ และในหน้าห้าที่ได้มีการพูดถึงนั่นก็คือว่า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่กำหนดโครงสร้าง และกลไกทางการเมืองอันถือเป็นกติกาของสังคม หรือกฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมในประเทศนั้นๆและถือเป็นกฎหมายที่ต้องมีความยืดหยุ่น เพื่อให้คนในสังคมรุ่นใหม่ คนในสังคมรุ่นใหม่สังคมรุ่นปัจจุบันไม่ใช่เฉพาะคนรุ่นใหม่อย่างเดียวนะครับ สามารถจัดการกับความเปลี่ยนแปลงหรือความหลากหลายทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาได้ ดังนั้น ผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ ซึ่งในขณะนั้นก็คงทราบกันดีย่อมเล็งเห็นถึงความเป็นพลวัตของรัฐธรรมนูญด้วยการกำหนดให้มีบทบัญญัติว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไว้ ในรัฐธรรมนูญนั้นเองเปิดแล้ว โดยกำหนดให้มีองค์กรผู้มีอำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมกระบวนการที่เกี่ยวข้องเพียงแต่การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้น ต้องไม่มีลักษณะอันเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญและต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือวิธีการที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ดังนั้นในหน้าสุดท้าย ของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จึงระบุได้ชัดเจนนะครับว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ด้วยวิธีการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขให้มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง จริงๆแล้วในรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมถ้าหากว่าไม่มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง แต่ผมคิดว่าการแก้ไขเพิ่มเติมนั้นน่าจะสามารถทำได้ในรัฐสภานี้เลยด้วยซ้ำไปนะครับแต่ในกระบวนการที่ทำ ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญมีข้อวินิจฉัยว่า ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบ อันเป็นการแก้ไขหลักการสำคัญที่ผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญดั้งเดิมต้องการปกป้องคุ้มครองไว้ หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องจัดให้มีประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติเสียก่อนว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่วันนี้ถ้าหากว่าจะต้องมีการลงมติกันกระผมเองผมก็จะผ่านให้เฉพาะเพียงแค่ครึ่งเดียวในเฉพาะมาตรา สองร้อยห้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติมแต่ไม่สามารถจะให้ผ่านในส่วนที่เรียกว่าเป็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นการเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ดังที่ระบุเอาไว้ได้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ผ่านไปเพียงครึ่งเดียวดังนั้นกระผมจึงคิดว่าน่าจะเป็นความเข้าใจได้ไม่ยากนักในการที่จะทำให้ว่าการแก้ไขเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์บรรลุเจตนารมณ์ร่วมกันของพวกเราในสมาชิกรัฐสภาที่จะทำให้บรรลุแนวทางของที่พี่น้องประชาชนต้องการนั้นจะสามารถทำได้ต่อไปด้วย หนึ่งแล้วสามารถดำเนินการต่อได้เลยขอขอบพระคุณครับ
ครับ